เย้ในที่สุด
ตามใจเขาหมดเลย
ใช่หลับตาก่อน
SPD จะมาพาอุงเอิงเที่ยวค่ะทุกคน
ใส่ไว้
แต่ระดับ SPD อะไรเนี่ยต้องเลือกอะไรไม่รู้
จะไปไหน
ฮ่า
จะไปห้างต่อมันก็ต้องเลือกรถอีก
เอาอันนี้
นี่ นี่
โหอดนั่งแลมโบเลย
งั้นหลับตาก่อนเอาของหวาน
เฮ้ย เอาอันนี้
ของหวาน
ของโปรด
แล้วของหวานไม่ได้กินอะไร
หลับตาก่อนเราจะ
โหต้องเลือกอีกแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยเลือกทั้งวัน
ไอศครีมหรือเค้ก ไอศครีมบอกเลยว่าถ้าไปกินไอศครีมต้องไปที่สเวนเซ่นเท่านั้น
เอาโดดสเวนเซ่น
ไหน
เอาเลือก
โอ้เขารู้จักหมดเลยเนี่ยเอาอันนี้นี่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 
ฮันเน่คาเลซีมาแล้ว
อันนี้
Fresh Strawberry Bunny Sundae M ไอศครีมใหม่ล่าสุด สอง รสชาติเสิร์ฟพร้อมเวเฟอร์กรอบบาสเกต Fresh Strawberry Bunny Sundae L เต็มอิ่มกับไอศครีมรสชาติใหม่ สาม ลูก Fresh Strawberry Bunny Pancake Set เค้กนุ่มๆ กับซอสสตรอเบอรี่เปรี้ยวอมหวาน Fresh Strawberry Bunny in a Cup บันนี่คุกกี้บนครีมสตรอเบอรี่สุดว้าว เมนูสุดท้าย Fresh Strawberry Bunny บิงซูเซ็ตเพลินกับบิงซูนม top ด้วยสตรอเบอรี่แบบล้นถ้วย
แค่จะพามากิน Swensen's เขาก็มีความสุขล้นใจเหมือนสตรอเบอรี่ที่ล้นคำแล้ว
โอ้ยโคตรมากกินเข้าไป
อิ่มท้องอิ่มใจได้เวลากลับบ้าน
เอาตังค์มาไปตังค์หายตัว
เดินกลับเอง